ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ เอ วี Amp สวยเสียงดีตัวใหญ่นะครับมาจากเยอรมันอีกตัวหนึ่งนะครับ Pioneer VSX สี่ศูนย์เก้า RDS นะครับตัวนี้ เป็นเครื่องที่ผลิตแล้วส่งขายในประเทศเยอรมันนะครับทุกอย่างภายในนะครับสภาพเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้ตัวนี้มีวิทยุในตัวด้วยนะครับซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับได้ทั้งแอมป์ได้ทั้งวิทยุไปฟังด้วยนะครับเป็นแอมป์ เอ วี ยุคแรกๆนะครับที่ยังไม่มีตัวถอดรหัสนะครับเป็นดิจิตอลอยู่ภายในนะครับสามารถเอาช่อง ดี วี ดี out ห้าจุดหนึ่ง ของ ดี วี ดี นะครับมาเสียบได้เลยคือว่าเขามีช่อง ห้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเอาไปใช้เป็นแอมป์ธรรมดานะครับก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเป็นแอมป์ธรรมดาก็เสียงดีนะครับกำลังขับสูงด้วยตัวนี้นะครับกำลังขับนะครับ คู่หน้านะครับแปดสิบวัตต์บวกแปดสิบวัตต์ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแต่ถ้ากำลังขับรวมนะครับทั้งเครื่องก็คือแปดสิบคูณห้า Channel นะครับก็จะได้สี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ผลิตปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยนะครับตัวนี้แล้วตัวใหญ่ด้วยตัวค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ ปรับเบสแหลมนะครับใช้เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับมี super bass ให้นะครับตัวนี้มีช่องต่อซับวูเฟอร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับเปิดฝาเครื่องก่อน นะครับเครื่องภายในนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเป็น power module นะครับตัวใหญ่นะครับสองตัวเลยนะครับตัวนี้อะไหล่มีนะครับไม่แพงนะครับอะไหล่หาซื้อได้นะครับไม่แพงนะครับสั่งได้เลยนะครับอะไหล่พวกนี้เยอะแยะนะครับ นะครับนี่ครับพวกระบบต่างๆนะครับคอนเดนเซอร์ต่างๆใช้อุปกรณ์ของเอลน่าอย่างดีนะครับหม้อแปลงขนาดใหญ่นะครับแผงวงจรต่างๆนะครับสวยงามนะครับนะครับภาครับวิทยุก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับภาครับวิทยุของเขา รับดีรับชัดรับไวมากนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็คู่ front นะครับคู่ front คู่ center นะครับ surround นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง input นะครับชุดนี้เป็น ห้าจุดหนึ่ง input นะครับ นี่ครับ ดี วี ดี ห้าจุดหนึ่ง input นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น subwoofer out นะครับนะต่อ subwoofer out ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเสา เอฟ เอ็ม นะครับผมมีสายกับหัวแจ็คให้เรียบร้อยนะครับรับไวมากนะครับบันทึกได้สามสิบสถานีนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวทดสอบเสียงให้ฟัง อ่านะครับตัวนี้นะครับสามารถ memory สถานีได้ถึงสามสิบช่องนะครับจูน auto ล็อกดีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงนะครับเปิดเพลงให้ฟังก่อนเลยนะครับลองฟังเสียงดูนะครับ
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าที่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร
นะครับ มีสนามเสียงให้เราเล่นนะครับ
แต่ หัวใจ
ฮอนนะครับ แจ๊ส
ดำเหมือนคนชาวกรุ
แดนนะครับ theater หนึ่ง theater สองนะครับ
ง
แล้วก็ off นะครับ
ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ ไปเฟื่องฟุ้ง
อันนี้เพิ่มเบสนะครับ
วันเจ้าเพลินเสียลืมป้าลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอ ไทยไร จนผ่าน อีการ้องทัก ที่ชักเศร้า ซอย ห้าปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาคา สูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง ไทยไร จนผ่านมันหัก อีการ้องทัก พี่ชักเศร้า ซอย ห้า ปีกว่าตั้งตา รอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนายห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้ง ตา จนยา คาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่ เอ
ครับเสียงดีนะครับ ถ้าต่อกับซับวูฟเฟอร์ด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อ sub นะครับ มีช่องต่อ sub เอาไปต่อ sub ได้เลย ทีนี้ผมจะทดสอบภาครับ เอฟ เอ็ม ให้ฟังนะครับ
เป็นชื่อของผู้มาแสดงความประสงค์จะฉีด
นี่นะครับ อันนี้ที่ผม memory ไว้นะครับ
คน พบกับ
นี่ครับ
ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวลองกดจูนดูนะครับ
ก็
สำหรับเด็กอ่านฉลากก่อนใช้ยา
สังขารกายมันมีเสื่อม
รับดีมากครับ
อโรคยาปรมา
เอาเนาะ
คนแนะนำไปซื้อยาลิซิดวง
เก้านาฬิกา
แต่ถ้าเป็น tuning นะครับเนี่ยครับที่ผมบันทึกสถานีไว้นะครับ
ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
การบ้านจัดสรร
การจัดหาปอขนาด
สายไทย
หกสี่และยังผูกพันไม่
ลองจูน auto ใหม่นะครับ รับดีมากครับ
ความมันสอง
ใหญ่ได้สองพันห้าร้อยไปแล้ว เฝ้าก่อน
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เครื่องสวยๆตัวใหญ่ๆมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ